ยังอยู่ที่เวทีมวยราชดำเนินครับในศึกวันมิตรชัยนะครับนัดประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แม่เมื่อสักครู่ครับพี่หยิกสยามของเรา ผู้สื่อข่าวพิเศษ เอส เอ็ม เอ็ม เอส เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ
ครับ
ยังเหลืออีกสองคู่ครับรองคู่เอกครับลมอีสาน ศิษย์ซ้ออึ่งเจอกับสองคม ศิษย์เจริญทรัพย์ครับ
คู่นี้ต้องบอกว่าสดกับเก๋า
อืม ถ้าสดนี่ก็ต้องไปแดงครับลมอีสาน
ครับ
ถ้าเก๋านี่ก็ต้องมาสองคมนะครับเก๋าไม่เก๋าก็มีสองคมแหละครับ
ครับ ลมอีสานนี่อายุยี่สิบนะส่วนสองคมนี่ยี่สิบห้าปี
อืม
ลมทั้งคู่เนี่ยมาจากจังหวัดสอเสือด้วยกันนะ
ครับ
คนหนึ่งเนี่ยลมอีสานจากสกลนครนะ
อืม
ส่วนสองคมเนี่ยให้ทายจากไหนครับ
สุราษฎร์ป่ะครับ
ไม่ใช่สงขลา
อ๋อ เพราะวัน
<laughs> ไม่มาให้ทายตลอด
<laughs>
มีเกมมาให้เล่นนะ เอาละครับมาชมกันครับคู่นี้ยกที่สาม รองคู่เอกครับเลเปิดใครต่อรอง ห
ครับ
นึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ มาดูฟอร์มนิดหนึ่งพี่แปะ สามฟอร์มหลังลมอีสานเนี่ยแพ้น็อกเทพนิมิตสิทธิ์มนชัยในยกที่สอง
อืมครับ
เสมอเพชรใหม่สิทธิ์เจดาวนะครับล่าสุดชนะคะแนนธนงศักดิ์เล็กชูวัฒนะแจ้งเกิดนะ
ครับ
ส่วนสองคมครับ สามฟอร์มหลังครับชนะคะแนนสุมาอี้อวีรวันชนะคะแนนเทพนิมิตสิทธิ์มนชัยล่าสุดสะดุดครับแพ้คะแนนมงคลแก้วสอสมหมาย
อืม
กลับมาสามไฟหลังกันนะสองคมเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าชนะสองแพ้หนึ่ง ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมซ้อมอยู่กับบาวี นะครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องที่คลองสาม
ใช่
หมู่บ้านพฤกษาใช่ไหม
ครับ เมื่อวานเมื่อสักครู่นี่เห็นอยู่นะครับว่าข้างหลังปักอ่า น่าจะเสียนหนุ่มคลอง คลองสามหรือเปล่า
ครับ กรรมการบุญโด่ง
<laughs> กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับอาจารย์โด่งอาจารย์โด่ง
ครับ
สองยกแรกนี่ก็ยัง ให้ทางด้านเก๋าอยู่นะครับเสมอสองคม
ครับ สองคมนี้ได้กระดูกครับลมอีสานได้สดเดินมวยเข่าทั้งคู่
ครับ
สองคมนี้ก็รุ่นเดียวกับพวกสามเอนู่นแหละครับ
ครับ
สามเอกับยาคาดาวค่าตัวแสนหนึ่งแล้วเมื่อก่อนนี่สองคมค่าตัวไปแตะแปดหมื่นห้าแล้วนะครับ
อืมครับ
แล้วก็แขนหัก
ก็เลยต้องหยุดไป
ใช่ครับแขนหักเลยหยุดไปครับ
กลับมานี่ก็ มา หายใจได้น่าจะสามสี่ไฟล์แล้วมั้ง
ครับสามไฟต์นะครับ
ครับ ก็เริ่มร่างกายเริ่มจะกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่ง
แต่ตอนนี้ต้องวางที่ทางเข่าดีๆครับโอ้โหลมอีสานเด้งตีสองคมก็เด้งกลับอ่ะ วัดกันที่ในฮะมวยเข่าทั้งคู่ครับ มวยเข่าเก๋ากับมวยเข่าสดครับ
ครับ
เอาละผ่านไปแล้วครับสามยก สถานการณ์นะครับ สามยกผ่านไปอยู่ลมอีสานเจ็ดต่อสี่
เด้ง เด้งตีสวยเหลือเกินยกที่ผ่านมา
อืมพลิกมาแล้วนะตอนแรกมีเสมอสองคมเลย
อืม
ตอนนี้มาอยู่ลมอีสานครับเจ็ดต่อสี่ทำชัดเจน
ได้ก็
ขยับขึ้นไปเรื่อยครับ
ครับตอนนี้ยัง นั่นแหละครับไปถึงสองก็มีครับเจ็ดสี่ก็มีครับ
นี่ครับเจ็ดสี่ครับ
สองรองแม่
จ่าโรดเมืองชนนะอยู่ข้างบนครับ เสื้อลายๆครับ
เอาละครับบทสรุปหมดสามยกครับลมอีสานได้เปรียบอยู่เจ็ดสี่ครับมาชมกันต่อครับยกที่สี่
เอาละยัดไส้เอาเด้งตีกลับไป วัดกันหน่อยเด้งตีมาเอาหักมาครับ ว่าเสียบได้ไหม ดูครับพละกำลังนี่ตีก้นท่านเลย
<laughs>
สองคมนี่ยี่สิบห้าปียังแข็งแรงยังได้อยู่
วัยเบญจเพสครับวัยเบญจเพส ยังหนุ่มฉกรรจ์อยู่นะถือว่าเป็นหนุ่มเต็มตัวนะเบญจเพสนี่
ครับ
กุมารดำยังเหลืออีกกี่ปี
ว่าผมเหลืออีกปีหนึ่งครับ
อ่า
ตอนนี้ยี่สิบสี่ปีบริบูรณ์
ครับสองรอบ
ตี ตอนนี้ แม่ถ้าใครโดนจังๆนี่ก็อิ่มเข่าบริบูรณ์แน่นอนครับ
ครับ
กรรมการวรศักดิ์ต้องแยกออกมา
โอ้ยเดินใส่เข้าไปกระโดดเข่าลอยเข้าไปครับลูกนี้ลมอีสานแม่ยังไง
บอกแล้วคู่นี้ไม่ต้องดูอะไรกันเยอะครับวัดกันที่ในครับคุณผู้ชม
ใครแข็งแกร่ง จังหวะใครดีเอาไป
ดูดูเอาดูเอาไม่ต้องบรรยายเยอะ
ครับ
ภาพมีให้เห็นครับใครเน้นใครจะแจ้งกว่ากัน
แม่จังหวะนี้พยายามจะสลัดครับจะสลัดสลัดสลัดนะครับแม่เป็นเพลงเลยลมอีสาน โอ้ยเจอดักด้วยเข่าอีกทีครับสองคม สองคมแม่แกแม่จะเททิ้งครับแต่ความแข็งแกร่งของลมอีสานยังดูดีอยู่ นี่ครับสู้ตลอดครับอืม โอ้โห หมดยกที่สี่ครับ
ครับ
เล่นเอามวยเก๋าอย่างสองคมหอบเลยครับ <laughs> เจริญทรัพย์ครับ
นี่ครับ นะครับด้านล่างเลยครับเสื้อลายๆครับ
มาแล้วครับบ่าวี
แต่ตอนนี้ราคานี่กลับมาเสมอทางด้านสองคมแล้วครับ
ครับผม
ชิงดำชัวร์
อ่านี่ก็คุณสุนทรอุรองครับพ่อบ้านของ ศึกอ่าของสอสมหมาย
ๆครับเนี่ยเจโซ่ครับ
อ่า
ที่ปากกางเกงด้านหลังนะเจโซ่สั่งลุยกิมอยู่เลิศชัยก็มา
อ่ามาหมดนะครับนี่แหละครับ
นี่ก็หัวปากช่องเข้ามาครับ
โอ้โห นี่นี่ต้อง
เอา ต้องต้องเทนิดนึงว่าจับยังไงล็อกยังไงให้ได้เปรียบเพราะมวยเข่าและสองคมไม่ใช่เข่าธรรมดาเข่าเก๋าด้วยครับ
อ่า อ่าใช่แล้วตอนนี้ก็แหมชิงดำมาแล้วครับ นั่นแหละครับโบกมือมานี่ก็เสมอน้ำเงินแหละครับเสมอสองคมเอาแล้วครับยกสุดท้ายชิงดำครับดูนครับ ใครชนะใครจะแพ้ก็อยู่ที่ยกนี้แหละครับ ยกสุดท้าย อุ้ยตีเข่าอีกแล้วครับไม่ต้องบรรยายครับดูกันเอาเองครับจังหวะใครดีกว่ากัน
วัดกันเนื้อเนื้อเน้นเน้นศอกโอ้โห
เนี่ยครับต้องมีโต้มีเถียงครับสตรีฝ่ายเดียวนี่ไม่ได้ครับไม่มัน
กระทุ้งกันยับแล้วครับตอนนี้
ขยับเดินเข้าหาเลยครับลมอีสานสองคมรอรับอย่างเดียวบัง
บอกรอรับได้เลย
อันนี้ไม่ได้ครับต้องมีโต้ครับต้องมีโต้มีเถียงจะหักแม่ ยกสุดท้ายครับหักไม่ลงครับ เอาละครับถอยแล้วครับสองคม มั่นใจแล้วครับลมอีสานแม่ต้องเดินครับอย่างนี้โอ้ยพยายามตีมีเฮด้วยครับ เอาแล้ว
เอาละ
รัดใต้ปีครับลมอีสาน
โอ้โหสนุกสูสีครับลมอีสานเดินอ่ะ เห็นความเป็นไปได้มันอยู่กางเกงน้ำเงินครับ
ตอนนี้โมเมนตัมไปอยู่ที่สองคมแล้วครับ
เอาตี รัดได้ตี ดื้อนักต้องตีครับ
แม่จะหักครับโอ้โหแต่ก็ยังแกร่งกันทั้งคู่ครับ แม่ทางพี่เลี้ยงของสองคมบอกพอแล้วพอแล้ว ปลายยกสุดท้ายครับปีกรองเชิดยังเดินครับลมอีสานแม่โดนถีบ แม่
ครับหมดยกสุดท้ายครับ
โอ้โหดูครับ
มั่นใจลงไปกราบเลยยอมรับสภาพครับสำหรับลมอีสาน แม่มาเร่งดิ วัยยี่สิบห้าปีถือว่าเรี่ยวแรงยังดีครับ
ครับ ไม่หนุ่มชะกันแล้วครับแล้วกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับลม ชูมือให้กับสองคมศิษย์เจริญทรัพย์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลมอีสานศิษย์ซ้ออึ่งไป
ครับ
อย่างสนุกครับอืมก็ action ถ่ายรูป แม่นี่ครับแม่ ดู
นี่เพิ่งผ่านวันแม่มา